ครับพี่น้องครับ เจอปัญหาแล้วครับฝนตกหนักนี่ครับคือปัญหาของกบนะครับ กบน้อยนะครับกระถางไม้นอกน้ำตายนะครับ ฝนจะมาอีกแล้วพี่น้อง ฝนจะมาอีกแล้วครับเวลาเก่า นะครับ ตั้งเข้ามาอีกแล้ว ครับ บ่อแม่พันธุ์กับไข่ทิมนะครับ ไข่ออกมาหมดไข่เต็มเลย นี่ครับ บ่อดีนะครับ น็อคน้ำตายเดี๋ยว สิได้หาแนวปิดอยู่ครับบ่ได้เอาสังกะสีปิดไว้นะครับฝนตกแห้ง เดี๋ยวเก็บตัวตายออกแล้วสิปิดนะครับ บ่ทันได้กล้าถ่ายน้ำว่าสิถ่ายน้ำย่านน็อกเบิดบ่อนะครับตอนนี้ เดี๋ยวตอนแรกจะเอาสังกะสีปิดไว้ก่อนครับ ตัวเหย้าก็มีนะครับมีลอยอยู่บางที ตัวใดลอยนิ่งๆเนี่ยมีโอกาสตายหลายครับ ปัญหาของกบนะครับนี่ครับ ฟักไม่ก็อันตรายนะครับช่วง3 มื้อ 4 มื้อหลังฟักเป็นโตแล้วก็อันตรายนะครับอากาศแปรปรวนมีโอกาสน็อคน้ำตายยกบ่อได้ ส่วนที่เป็นกบน้อยกัดหางแบบนี้ก็มีโอกาสน็อคน้ำได้คือกันครับ ตั้งที่เห็นตามภาพแล้วพี่น้อง เดี๋ยวมื้อแลงเอาสังกะสีปิดนะครับ